จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหนึ่งใน 4 จังหวัดนำร่องพัฒนาเมืองสมุนไพรครบวงจรในระยะที่ 1 ตามนโยบายของรัฐบาล โดยมุ่งเน้นประเด็นการพัฒนา 3 ส่วนได้แก่ แพทย์แผนไทย ผลิตภัณฑ์สมุนไพร และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อให้เกิดกระบวนการพัฒนาแบบครบวงจร ซึ่งปัจจุบันการดำเนินงานโครงการได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมา โดยมีการบูรณาการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สิ่งที่เรามีต้นทุนสูงมากก็คือเรื่องของสมุนไพรและองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยของสุราษฎร์ธานี เราเป็น1ใน 4 ของประเทศที่นำร่อง Herbal City นะครับ สุราษฎร์ธานี ปราจีนบุรี สกลนคร เชียงราย นี่คือ 4 จังหวัดของรัฐบาลไทยที่มุ่งเน้นขับเคลื่อนเรื่อง Herbal City เรามีต้นทุนในเรื่องของสมุนไพร เรามีต้นทุนในเรื่องของการแพทย์แผนไทย ดังนั้นนะครับ เรารีดสิ่งที่เรามีต้นทุนตรงนี้ออกมา เรามีโรงงานผลิตต่างๆ ดังนั้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องมี Product ต้องมีผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพที่เป็นของคนสุราษฎร์ คำว่ามหานครเวชพฤกษาภูมิปัญญาเมืองคนดีนั้น คือการขับเคลื่อนเมืองสมุนไพรแบบครบวงจร ที่มีคนปลูกเป็นคนสุราษฎร์ มีการแปรรูปโดยคนสุราษฎร์ และมีผลิตภัณฑ์เป็นของสุราษฎร์เอง ที่สามารถขยายผลและก็ใช้ได้กันทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นต้นทุนในการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง และนี่คือระบบสุขภาพที่จะยั่งยืนต่อไปของสุราษฎร์ธานีครับ
ในส่วนของระบบบริการทางการแพทย์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีแพทย์แผนไทยประมาณ 200 คน กระจายอยู่ในหน่วยบริการทางการแพทย์ ทั้งในโรงพยาบาล และในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง โดยมีการบูรณาการในหลายประเด็นด้วยกัน ที่จะช่วยเติมเต็มในการดูแลสุขภาพอันได้แก่ การดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย โดยมุ่งเน้นผู้ที่มีภาวะเสี่ยง เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ การดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตทั้งในส่วนของผู้ป่วย IPD OPD และผู้ป่วยในชุมชน มุ่งเน้นการดูแลผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็ว และมีความต่อเนื่องในการดูแลรักษาเพื่อลดความพิการของผู้ป่วย นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาให้แพทย์แผนไทย สามารถตรวจวินิจฉัยโรค ด้วยการจับชีพจร ประกอบการจ่ายยาปรุงเฉพาะราย ให้กับผู้ป่วยได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางไทรโรงพยาบาลชัยบุรี โรงพยาบาลพุนพิน เป็นหน่วยบริการต้นแบบ
ถ้าเป็นการนวดเนี่ยของเราที่โดดเด่นเนี่ยก็จะมีในส่วนของการนวดกระตุ้นการกลืนนะคะ การนวดใบหน้าเบี้ยว การพูดไม่ชัดนะคะ ผลลัพธ์ของการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ โดยพบว่าในปี 2565 การนวดกระตุ้นการกลืนนะคะ ในผู้ป่วยในโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ พบว่าดีขึ้นถึง 92.3 ค่ะ โดยผู้ป่วยได้รับการถอดสายมากถึง 60% ด้วยกันค่ะ
การดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะเรามุ่งเน้นไปในกลุ่มที่เสี่ยงโรคเบาหวานนะคะแล้วก็กลุ่มป่วยด้วยโรคเบาหวานระยะเริ่มต้นนะคะโดยเราจะมีการดูแลออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะแล้วก็ส่วนของการใช้ยาก็คือเราจะแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยปลูก พวกสมุนไพรที่ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดไว้บริเวณบ้านนะคะแล้วก็นำสมุนไพรเหล่านั้นมารับประทานในส่วนที่2ก็คือส่วนของการใช้ยารักษาเนี่ยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยมียาสมุนไพรหลายชนิดนะคะที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะตอนนี้แพทย์แผนไทยสามารถเข้ามาบูรณาการในการดูแลผู้ป่วย โรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ไปตรวจสุขภาพดูก็หมอบอกว่าป้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานหมอก็แนะนำมาไว้ปลูกสมุนไพรเป็นผักริมรั้วกินลดน้ำตาลในเลือดแต่ก็ไม่ต้องไปหาหมอหากินเองได้เลยก็ปลอดสารพิษนะคะก็ดี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความพร้อมทั้งในด้านต้นทุนทางภูมิปัญญาด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรที่เมื่อนำมาผสานรวมกันแล้วจะช่วยพัฒนาระบบการแพทย์แผนไทยได้อย่างยั่งยืนสมกับวิสัยทัศน์ที่ว่าสุราษฎร์ธานีเมืองสมุนไพรการแพทย์แผนไทยก้าวหน้าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพยั่งยืน